พี่น้องครับได้ยินเสียงหยังบ่ครับ ป๊าด เห็นบ่ครับ มันมุดน้ำครับ ป๊าด พุ้นน่ะ แม่นเบิดเด้ครับนี่ เออ พุ้นน่ะ บวกน้อยๆ ครับ สุดยอดเลยครับ บวกนี่ ไปพี่น้องครับ มื้อนี้จะพามาไต่อึ่งครับ ฝนตกแฮงเมื่อวาน เมื่อคืนแฮงๆ ครับ เออ นี่ครับ โอ้ย สุดยอดครับพี่น้อง
ยังมีอยู่เด้อค่ะ ข้างใน
นี่พี่น้อง แม่ไข่ครับ โอ้ ไข่เต็มท้องครับพี่น้อง โอ้ย พี่น้องครับ เจอบวกอึ่งครับ เจอบวกอึ่ง ต้องเว้าแฮงๆ ครับ เสียงดังครับ โอ้ย ปวด เห็นบ่พี่น้อง บ่ได้ยินเสียงเลยครับ ไงครับครับ ไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย ย้อย พุ้นน่ะ ไข่เต็มท้องเลย ครับ อีกโคมหนึ่งพี่น้อง สองตัวด้วยครับ ไข่เต็มท้องครับ ลูกชายครับ ลูกชายผม กตัญญูครับ โคตร โอ้ย เครื่องถุงแพงแยงแหละครับ ประมาณ 3 โลได้ครับตอนนี้ อึ่งเผาครับ อึ่งเผา สุดยอดครับ ไป